วันนี้เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี อ้าวนั่งลงค่ะ เด็กๆนั่งลง เด็กๆทุกคนนั่งลงนะคะ แล้วทำตามครูทุม แตะหัว แตะไหล่ สวัสดี
สวัสดี
แตะหัว แตะไหล่ สวัสดี อ้าว เดี๋ยวครูทุมจะร้องเพลงแล้วเด็กๆทำท่าตามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวช่วยกันทำสวัสดี สวัสดี สวัสดี แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี คุณครูขาคนไหนทำสวยสวยคะ คนไหนทำสวย เดี๋ยวเตรียมแจกรางวัลเลยนะคะ สวยไหมเอาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เด็กหญิงเอทำสวยเหรอคะ ได้ค่ะอ้าวอีกรอบหนึ่งดาวินนั่งลงลูกดาวินนั่งลง ดาวินนั่งลงลูก สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ อ้าว เด็กๆพร้อมหรือยัง อ้าวครูทุมขอเวลาปิดไมค์2 นาที ช่วยครูทุมปิดไมค์หน่อยค่ะ
ปิดไมค์
ปิดไมค์นิดนึง
ปิดไมค์ไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะมาปิดไมค์ให้
ผักหวานปิดได้ไหม
ปิดไม่ได้
อ้าวฟังครูทุมนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่อง โรงเรียนของฉัน โรงเรียนของเราอยู่ไหนนะ โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก อ้าว คุณครูมีคำถามอยากถามเด็กๆ เดี๋ยวจะถามทีละคน แล้วเราจะถามทีละคน ถ้าเด็กๆเห็นรูปใคร ถ้าเป็นรูปตัวเองให้เปิดไมค์แล้วตอบ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ คุณครูถามว่า ถ้าเราอยากเรียนหนังสือเราต้องไปที่ไหนคะเด็กๆ เราต้องไปที่ไหน ใครตอบนะ เปิดไมค์ตอบครูทุมแล้ว พี่นาวา พี่นาวาครูทุมถามว่าถ้าเราอยากเรียนหนังสือเราต้องไปที่ไหนลูก ดังๆครับ
ตอบดัง
โรงเรียนครับ
โอเคครับคำถามต่อไปครูทุมถามว่า ถ้าเราอยู่ที่โรงเรียน แล้วคุณครูบอกว่า ให้ออกไปเล่นข้างนอก เด็กๆอยากออกไปเล่นที่ไหนคะ อยากออกไปเล่นที่ไหนคิดซิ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 คนนี้ตอบครูทุมหน่อยค่ะ
ๆไม่ได้ถาม
ใครคะ อยากไปเล่นที่ไหนคะครูก๊อฟขาเปิดไมค์หน่อยค่ะ เกล
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นเรามีอะไรบ้างล่ะแก้ว แก้วที่สนามเด็กเล่นเรามีอะไรบ้างคะ
มีที่ปั่นจักรยาน
โอ้ มีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน อ้าว คนนี้ตอบคำถามครูทุมหน่อยสิ คนเนี้ย คนหล่อๆเนี่ย เปิดไมค์หน่อยแล้ว ดวิน ดวิน ดวินที่สนามเด็กเล่นมีอะไรอีกลูก
ครับ ครับ
ดวินที่สนามเด็กเล่นที่โรงเรียนเรามีอะไรอีก
สนามเด็กเล่น มีอะไรครับ
มีสไลเดอร์ มีไหมนะ เด็กๆที่โรงเรียนเรามีสไลเดอร์ไหมคะ
มี
มี มีก็มี <laughs> อ้าว คนนี้ตอบคำถามครูทุมหน่อยค่ะ คนนี้คือใคร พี่อเล้งเปิดไมค์แล้วอเล้งเปิดไมค์หน่อยแล้ว อ้าว ครูทุมถามคำถามต่อไปคือ ถ้าเวลาอเล้งหิวข้าวอยู่ที่โรงเรียน อเล้งจะนึกถึงอะไร ถ้าเราต้องไปรับประทานอาหารเราต้องไปที่ไหนคะอเล้ง
ไหนครับ
ที่นี่
ไปที่โรงอาหารครับ
ไปที่โรงอาหารครับ
โอ้ยเก่งมากเลย เด็กๆตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ้าว เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์เรียนรู้เรื่องต่อไป เรื่องโรงเรียนของเรา เราอยากไปโรงเรียนไหมคะเด็กๆ
ไปค่ะ
อยากไปไหมคะ อยากไปโรงเรียนแล้ว เรานึกถึงอะไรที่โรงเรียนบอกครูทุมซิ
ฟังคุณครูอ่าน
เรานึกถึงอะไรลูก
ไม่เสียง
เด็กๆตอบครูทุมเสียงดังๆหน่อย น้องการนึกถึงอะไรที่โรงเรียนลูก
เก็บหนังสือคุณครูค่ะ
คิดโอ้นึกถึงคุณครูเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไป10คะแนนเต็มเลยค่ะผักหวาน อ้าว วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง ตัวเลข ตัวเลขมีเลขอะไรบ้าง ตัวเลขมีเลขอะไรบ้าง 1อ้าว นับพร้อมกัน 1
ตอนนี้คุณครู
2 3 4 5 6
อ่าแล้ว หกอีกนิ้วขึ้นอีกค่ะ
7 8
เจ็ดเจ็ดนี้
9
แบบนี้
10
10 นิ้ว10 นิ้ว
คุณครูบอกว่าให้เด็กๆเตรียมอะไรมานะคะ ให้เด็กๆเตรียมตัวเลขมาใช่ไหมคะ มีไหมคะ มีไหมมีไหมไหนมาชูให้ครูทุมดูซิ โอ้ เก่งมากเก่งมาก อ้าว ข้อตกลงของเราคือ เดี๋ยวคุณครูจะนับจำนวน เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นกระดานดำครูทุมไหมคะ เด็กๆเห็นกระดานดำครูทุมไหมลูก
ดูกระดานกูก่อน
เห็นกระดานครูทุมไหมลูก ถ้าครูทุมติดจำนวนเท่านี้
ดูดิ
เท่าไหร่เนี่ยลูก เท่าไหร่คะ สเกล เท่าไหร่สเกล
ตัวค่ะ
เปิด
1ให้เด็กๆชูเลขหนึ่งหรือชี้เลขหนึ่งให้ครูทุมดูหน่อยสิ เลขหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ
สี่
ไหนเลขหนึ่งอยู่ไหนคะ
สี่
ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า ดูซิ ดูซิ ดูซิ
ถูก
ถูกไหมคะ อุ้ยถูกค่ะ ตัวต่อไป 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 พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง รูปอะไรนะลูก รูปอะไร
สับปะรด
สับปะรดนะพร้อมกัน 2
สอง
3 4แบบนี้เลขอะไรคะ อ้าว ชูเลขให้ครูทุมดูหน่อยค่ะ ชูเลขให้ดูหน่อย ชูเลขชี้เลขให้ดูหน่อย เอามาใกล้ๆกล้องหน่อย เอามาใกล้ๆกล้องหน่อย ครูทุมมองไม่เห็น เร็ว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  ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ โอ้จะว่ามีเลขสี่กลวงกลวงด้วย อ้าว ตัวต่อไป ตัวต่อไป รูปอะไรนะ รูปอะไรเนี่ย
หมู
หมู อ้าว นับหมูพร้อมกัน 1
หนึ่ง อ่ะ
2
สอง
3 4 5 มีหมูกี่ตัวคะ
ห้า
ไหนเลขห้าอยู่ไหนครูดุมอยากเห็นเลขห้าจังเลย
สีแดง
เลขห้าเด็กๆอยู่ไหนชูมาใกล้ๆกล้อง ชูมาใกล้ๆกล้องเร็ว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 
เออนั่นแหละ
โอ้ น้องการมาแล้วเลขห้าน้องเกลก็มาคุณนกก็มาครูเบิ้ลก็มา โอ้พอก็มีเลขห้าอุ้ยเก่งมากเลย ไหนเลขห้าอยู่ไหนคะ อ้าว ตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวต่อไปแล้วนะ เก็บนะ เก็บนะ
ไป นี่นับดู
ครูทุมถามว่า
ดูที่มัน
อันนี้เลขอะไรตอบครูทุมหน่อยค่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรลูก
เลขอะไร
เลขอะไรคะตอบดังๆ
อะไร
4ถ้าครูทุมติดเลข4ครูทุมอยากกินแตงโมครูทุมต้องเอาแตงโมติดกี่ชิ้นคะเด็กๆ
สี่ห้า
อ้าวช่วยกันนับช่วยกันนับช่วยกันนับ1
นับที่ลูกนับที่หนึ่ง
2
แตงโม
3 4ติดอีกได้ไหม ติดอีกได้ไหมคะ
แล้ว
พอแล้วเพราะว่าเลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะ เลข4เราก็ต้องมี4อ่านนับสิ1
อะไรต่อไป
2
อะไร
3 4 4หรือยัง4หรือยังเอ๊ตัวการ์ตูนครูทุมหมดหรือยังนะ ยังไม่หมดเลย ยังมีอะไรอีกใครจำได้ เด็กๆตัวอะไรอะ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ขึ้นอ่ะ
เด็กๆตัวอะไร
ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไร
จ้าเอ๋ ครูทุมจะนับกุ้งเดี๋ยวครูทุมจะติดกุ้งแล้วเด็กๆช่วยกันนับนะ
เอานับสิลูก กี่ตัวลูก
หนึ่ ง
สอง
สอง
สาม สาม
สาม
สี่
เอ้ามีกี่ตัวก็ไม่รู้ อ้าวนับพร้อมกันลูก1 2 3
สี
4
่
5
ห้าหก
6
หก
เจ็ด
เท่าไหร่คะ
เจ็ดตัวค่ะ
ไหนอะเลข7คุณทุมยังไม่เห็นเลข7เลย
เลขเจ็ด ดูกันลูกเลขสอง
คุณทุมยังไม่เห็นเลข7เลยนะ เห็นหรือยัง ใช่ตัวนี้ไหม ใช่ตัวที่คุณทุมถือไหมคะ ใช่ไหมคะ เลข7เลข7ของเราเห็นไหมคะ จะว่าไปไหนแล้วจะว่าแอบครูทุมอีกแล้ว
อืม
อ้าวนับหรือยังนับหรือยังอเดลนับหรือยังลูกครูทุมจะเอาออกแล้วนะหมดหรือยังเนี่ย
น้องชายเป็น
เอาออกแล้วนะครูทุมเอาออกแล้วนะ ครูทุมถามว่า
ถามว่า
ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆ
ไหนตรงไหน จ้าดูไง
อ้าวครูทุมติดช้างสีเหลือง1ตัว
นั่งรู้
ตัวนี้อะไรคะ
ตัวอะไรลูกตัวอะไร ไว้
ช้างสีอะไรลูก อ้าวติดสีชมพูฝั่งนี้ สีเหลืองฝั่งนี้
ตัว
หนึ่ง
ชมพูมีกี่ตัวคะ
สอง
มีกี่ตัว
ชมพูมีกี่ตัวนับสิหนึ่ง
หนึ่ง
สองไหนเลขสองอยู่ไหนเลขสองอยู่ไหนคะเด็กๆใครรู้จักเลขสองชูเลขสองให้ครูดุมดูหน่อย
ไหนครับไหนเลขสอง เลขสอง หยิบให้ครูหน่อย
ครูเปิ้ลตอบถูกหรือเปล่าคะน้า อ้าวครูดุมจะเก็บละ
เอา
ครูทุมเก็บแล้วว่าดวินครูทุมเก็บแล้ว อ้าว อยากเล่นต่อไหมคะ อยากเล่นไหมคะเอาอย่างนี้เราตกลงกันก่อน วันจันทร์วันศุกร์นี้คุณแม่จะมารับค่าอาหารกลางวันคุณครูจะฝากตัวเลข เลข1ถึงเลข10ไปให้เด็กๆเล่นที่บ้านแล้ววันจันทร์เรามาพบกันเรามาติดตัวเลขแบบติดตัวจำนวนแล้วให้เด็กๆชูตัวเลขของตัวเองที่คุณครูให้ไปดีไหมคะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
เก่งมาก คุณครูมีการบ้านตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ให้เด็กๆทำอะไรนะคะบอกครูทุมหน่อย
นี่คุณครู
คุณครูให้ทำอะไรคุณครูให้เด็กๆไปซ้อมเต้นมาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใครเต้นได้ใครเต้นได้บอกครูทุมหน่อยใครเต้นใครซ้อมเต้นแล้วยกมือขึ้น พร้อมเต้นหรือยังคะ
ได้แต่ว่าแบบมาใหม่
พร้อมเต้นหรือยังคะ คุณครูช่วยกันดูนะคะคนไหนเต้นสวยรับรางวัลไปเลยค่ะ อ้าวพร้อมแล้วนะครูทุมจะเต้นแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว
แล้ว
เล่นก่อนนะ
แม่กด
อ้าวใส่เอวหน่อยเร็ว สวยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไป ชอบไปโรงเรียน
อ้าวใครใส่เยอะแล้ว
โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียน
อ้าวเดวินเต้นด้วยเดวินแล้ว พอพอยืนแล้วพอพอ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
อ้าวใส่เอวหน่อยเร็วน้องการเร็วอ้าวเดวินสวย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
อ้าวเพลงจบแล้วแต่เด็กๆเต้นบ้างไม่เต้นบ้างแต่คุณครูอยากเห็นเด็กๆเต้นจังเลยคุณครูจะทำยังไงถึงจะเห็นเด็กๆเต้นนะ เด็กๆเต้นแล้วให้คุณแม่อัดวิดีโอส่งคุณครูได้ไหมคะ
ต้องถ่ายวิดีโอ
ก่อนเต้นต้องทำแบบนี้ก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงประทุม บุญศรี หนูอยู่โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกอยู่ห้องคุณครูอะไรคะเด็กๆ
ค่ะ
เก่งมากค่ะวันนี้หนูจะมาเต้นเพลงโรงเรียนของฉันเข้าใจไหมคะโรงเรียนของเราน่ะอยู่ร้องด้วยร้องได้ไหมคะ ร้องได้ไหมคะเด็กๆได้ไหมคะไม่ได้ยินเสียงเลยอะได้ไหมคะ
ได้
ใช่ค่ะ
โอ้ยอยากเห็นจาว่าเต้นจังเลยจาว่าอยู่ใกล้ๆดูน่ะ อ้าวการบ้านคุณครูมีเท่านี้แหละ คุณครูให้ทำการบ้านอะไรคะ ให้อัดคลิป รายงานตัวเองตัวเองชื่ออะไรอยู่โรงเรียนอะไรอยู่ห้องคุณครูอะไรแล้วก็เต้นเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมครับตวิน
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหมคะอเลงอเลงเข้าใจไหมครับ
เช้า
เดี๋ยวครูทุมจะเอาไปลงเฟซเลย เด็กห้องนี้เก่งมากเลย วันศุกร์รับรางวัลจากครูทุมไปเลย แล้วเดี๋ยววันจันทร์เรามีนัดกัน วันจันทร์เรามาเรียนเรื่องตัวเลขกันอีกรอบหนึ่งดีไหมคะเด็ก
ดีค่ะ
ๆ ดีไหมคะ อ้าว เดี๋ยวคุณครูจะไปแล้ว อ้าว ทำท่าพร้อมร้องเพลงสวัสดีอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ทำท่ายังไงนะ
เขานี่
ใครทำสวยดูนะคะอ้าวพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณทุมร้องเพลงเด็กๆทำท่า สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉัน มาพบกัน สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉัน มาพบกัน สวัสดี สวัสดี ขอบคุณเด็กๆ และผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณผู้บริหารด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย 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 โอ้ยแต่ว่าใส่เอวแรงมาก บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายหรือยัง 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 ดาวินคิดถึงบ้านหรือยัง อยากกลับบ้านหรือยังดาวิน
ไม่มีแล้ว
ดาวินคิดถึงพี่เอฟหรือยัง
แม่ แม่
อืม
อันนี้ไม่ใช่บ้าน
บาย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  มาเที่ยวบ้านครูทุมมาผักหวานมาเร็ว
ไปไหมคะไปไหม ไปเหรอ
ดาวินบ๊ายบาย
อ่ะนั่งดูกิน